ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม maneater นะครับใน part ที่ แปด กันแล้วนะฮะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวเชียว วันนี้เราจะเล่นเป็นเซต Shadow นะครับผมผมไปเล่นนอกรอบมาก็ครบสิบครบเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเรียบร้อยเป็นไงโห เย้เราไปทำ quest กันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปทำ quest เราก็ต้องไปหอพักใหม่ของเราที่อยู่ที่นี่อ้าวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร มันทำไมเป็นสีเขียวๆวะงงเหมือนกันนะครับโอเคไปที่นี่กันแล้วไปหอพัก let's go โอ้โหกว้างเกินนี่ไง หอพักเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเข้ามา
Once more, the shark turns back to this place.
ว้าว ก็ดีกว่าที่คิดนี่หว่า ต่อไปเราก็จะไปทำการกินคนนะฮะผมเพราะว่าหิวข้าวแล้วไปทำการ แดกคนกันเลย สี่ร้อยเมตรแป๊บเดียวบอกเลยว่าตัวนี้แบบว่าเคลื่อนที่รวดเร็วทันใจโอเคอันนั้นคืออะไรอันนั้นคือคนเหรอ นักล่าใต้น้ำเอ้ามาก็ใส่เลยครับไม่รู้ว่า ulti มันคืออะไรนะฮะเราจะลองใช้ดูแล้วกันกดใช้ไปเอ้ายังไม่ได้นะ ulti ยังไม่เต็ม sorry แล้วกัน อีกอ๋อมันให้มากินนักล่าใต้น้ำเหรอมาล่าอะไรจะทำร้ายระบบนิเวศทำลายระบบหรือทำลายระบบนิเวศไม่ได้นะเฮ้ย
We've had some real bad fish scares because of these oil tankers spilling.
อื ม เรียบ ร้อย quest เสร็จสิ้น อันนั้นคืออะไร
But it brings a lot of money into the economy.
ลงไป ดูอ๋อนั่นเป็นกล่องนั่นเองเก็บไปเลยแล้วกันถือว่าผ่านมา
Contents of a shark.
อันนี้ด้วยครับ มา
People are aware that they'll eat just about anything.
นี่คืออะไรวะสงครามที่ถูกลืมเป็นซากเครื่องบินนะฮะ ไป ดำเนิน quest ต่อไป เอ่อเอาเป็นอันนี้นะครับนี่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  มันเต็มเลยมาแวะก่อนขอแวะก่อนแล้วกัน ชลาโมคอนเลย ขอลอง skill ได้ปะ เปิด skill อันนี้เป็นกินอ่านักล่าใต้น้ำเลยครับมันมาล่าตัวอะไรวะ มันบวกอะไรวะเนี่ย skill กัดแรงหรือเปล่าวะติดพิษหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ กัดไปก่อนสองคน ชึบ ชึบฉลามทุกตัวมีเพลงของมันนะครับเวลาเปิด ulti สุดจัดอันนี้คือ
Funded a diving expedition
มันเคยอยู่ในพิพิธภัณฑ์เหรอแล้วใครเอามาอยู่แถวนี้วะ
ten years and I
ใครไปขโมยมา อย่าให้ฉันรู้นะ ฉันจะไม่ว่าอะไรเลยขโมยมาก็ดีแล้วไป ไปดูลูกงงข้างหน้าฉลามโมคอนขวางทาง ถอยไปแบบ ฟาดใส่กล่องเอาฟาดใส่กล่องก็ได้ว่ะของจริงแล้วก็มีนักล่าไปไหนแล้ว
Dietary
เตะตะกร้อใส่นักล่าครับ ดาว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 ตาย เข้าไปเรื่อยๆโอ้ โคตรชอบเลยว่ะตัวนี้ รวดเร็วทันใจดีแล้วเราก็เอา perk กัน วิ่งเร็วมาด้วยครับ <laughs> วิ่งเร็วว่ะท่าน ลอยเร็วลอยเร็วเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบเคลื่อนที่รวดเร็วครับโอ้ยฉลามหัวค้อน ไม่ได้เด็กบอกเลย อัพ ไหน มาฉลามหัวค้อนก็ฉลามหัวค้อนขับฟาดเข้าไปแต่ใส่นักล่านักล่ากระเด็นเข้าไปแล้วก็กินนักล่าเข้าไปเลยทีเดียวเชียวอร่อยวะ นึกแบบว่าอร่อยจัดถ้าโยนเข้านี้ได้ปะ เอ้าไม่ได้ ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่พังอะดิ ข้างล่างยังไม่หมดเลย อ่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก ตรงไหนวะนี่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  เรียบร้อย ไปที่ลูกงงเรื่อยๆเลยนะฮะอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วหรือเปล่าวะ ดูเหมือนว่ามันใกล้จะจบแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปดูไปพร้อมกันว่ามันจะจบแล้วหรือเปล่าด้านซ้ายก็มีว่ะอันนี้มันอยู่ใต้น้ำหรืออยู่บนบกเนี่ย ตอนนี้มันเป็นป้าย นี่มันคืออะไรกันนะ ขุมนรกอเวจีเหรอ เปิด ประตูสู่แดนไคจูโอ้โหมัน
Giant monsters or kaiju.
มันมาจากเรื่องอันนั้นด้วยว่า
Each one visit Port Clovis to frequent
อ่าอะไรวะหุ่นยนต์นะเมีย
destroying our fortress.
จำชื่อเรื่องไม่ได้เหมือนกันโอเคไปทำ quest ดีกว่าครับดำเนินเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ไป มาแล้วจ้า กินนุษสิบคนเอาไม่ใช่คนละ quest ดีกว่าทำลายเป้าหมายเหรอเรือย้อนนองเลือดมันคืออะไรกันนะ นี่เหรอ จัดไปครับ อย่าให้เสียเปิดอติขึ้นไปแบบ แบบไม่รู้ว่ามันติดทำอะไรได้ก็กินไปก่อนครับจะเป็นติดพิษนะผมว่า ชาโดว์ไงเปิดเงา กินรัวๆไง แต่มันอันตีหมดไวเกิน ไปพังเรือ ชืบชืบ ชืบ ชืบ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะเอาจริง <laughs> มันเร็วอะ แต่ว่า skill ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่สายฟ้าน่าจะเท่สุดเลยครับ
With twenty-four karat gold fixtures, two discos, circular staircases, and a mosaic swimming
กินครับกินกินกิน โอเคเอ้ยนักล่ามา
the Chatelaine is still only Port Clovis's second most ostentatious yacht.
ดำลงไป ใต้ทะเล เพื่อจะหนีมัน ไม่ให้ฆ่าเรา ได้นะ สลามโค้อนจะทำกับเฮ้ยอันนั้นคืออะไร วานเพชฌฆาตเหรอ โอเคตัวเก่าเดิมๆแต่ว่านี้นะดิ วันสเปิร์มโบร ไฮสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกินบอสเราวะวะ เวลสี่สิบห้า จัดเลยแล้วกัน เวียง ฟาดใส่ฟาวานสเปิร์ม กัดขึ้นมาเพิ่มอีกฟาดเข้าไป เอาอีกปะเอาอีกก็มาครับ วานสเปิร์ม โอ้ยกระเด็นขึ้นไปท้องฟ้าเปิด ulti ตีเลยครับจังหวะนี้กัดเข้าไปใกล้จะตายแล้วนะวานสเปิร์มนะ เอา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 เป็นว่าเอาฉลามหัวค้อนมาเอามาขอเป็นตะกร้อเลยดิ ขอตะกร้อหน่อยนี่นี่ตัวนี้ก็ได้เอาไม่ได้ว่ะ มันล็อกข้างล่างก็ จัดไปเลยก็เอา โดนกันเองไม่ใช่เราจะฟาดตัวนี้แหม โอเคหมดแล้วครับตะกร้อเรา หนึ่งหนึ่งเลยแล้วกัน ไม่เท่าไรบอกเลยไม่เท่าไร ไขมันล้วนๆครับวานสเปิร์ม โอเคข้างหลังมีวานเพชฌฆาตก็จัดไป หาเรื่องไปเรื่อยเรามันเป็นฉลามเกเรอยู่แล้วเรามีปมไง หืมมาดิหืมหืม หืม ฟาดลงไปแบบสูด อื้อหือ เอาอีกปะ เอาอีกปะ เอาแบบเตะตะกร้อไปอีกปะ หืม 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 ยังไง ยังไง หืม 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 จะแตกนะนะ จะตายนะ จะตายนะ ดูเหมือนจะตายนะ ฟาดเข้าไป อุ้ย มาสเปิร์มมาอีกแล้ววะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปใส่ อื้อหือ หือ หือ เลเวลสามสิบ แล้วก็สามสิบ สูสีเหมือนกันนะ บอกเลย damage นิดเดียวเอง เป็นไง เรียบร้อย โอเค ไป quest ต่อไปฮะ อันนี้คือ quest อะไรกันนะ นี่คือ quest ฆ่ามนุษย์อีกแล้วเหรอ โอ้โห นักล่าใต้น้ำเพียบเลยฮะ กินไปก่อนละกัน สิบคน มันลงมาทำอะไรกัน มาหาสมบัติเหรอน้องชาย เยอะเกินไปแล้วนะ มันชักจะเยอะเกินไปแล้ว นี่มันที่ของฉัน นายจะเข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะ แต่นี่มันเป็นที่ของฉันนะ โดนไป จะแตกจะตายแล้วนะ ข้างล่างมีกล่องครับ ไปไหนหมดแหละ เอากล่องก่อนแล้วกัน อืม มา มาต่อกันเลย นี่ โดน อีก กี่ตัววะเนี่ย โอเค อีกหนึ่งตัว หายไปนั่นแหละ หมดแล้วเหรอ เอารอมันเกิดครับ โอเค รอมันลงมาใหม่ ไปด้วย ภารกิจคือ ฆ่าฉลามหัวค้อนสิบตัวเลยเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่ มาอยู่อะไรกันแถวนี้นะ เข้ามา เฮ้ย โอ้ คลิกขวามันโยนขี้ได้ด้วย โยนหมึก โยนหมึก ฟาดหมึกอะดิ ตะกร้อดำครับ อืม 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 แล้วก็ฟาดใส่อีกตัวหนึ่ง เป็นการ combo combo เข้ามา แล้วก็ฟาดใส่อีกหนึ่งตัว ฟาดไปเรื่อยๆ ตบด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมึกดำ หมึกดำไป วานสเปิร์มนะครับ เฝ้าอยู่ มายังไง โจรใส่วานสเปิร์มไป โห เยอะจังวะ ไม่เข้านาม มือบอกเลย ติดหมึกดำ หมึกดำนี่เป็นพิษแน่เลยวะ ลบทีละหนึ่ง มันก็ลบน้อยเกิน ฆ่าไปก่อน ฆ่าไปก่อน งัดแงะ กัดแชะ กัดกระดูก ทะลุทลาย กระดูกพัง กระดังพูด หืม หืม เตะใส่วานสเปิร์มไง ก็ เอาฆ่าไม่ได้ เอาใหม่ ก็ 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 ก็บังกันไง ก็บังกันก็ไม่โดนวานสเปิร์ม อันนี้โดนเต็มๆครับ งัดเข้าไป ในจังหวะนี้ กัดเข้าไป เอา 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 ยังไง เปิด ulti ใส่เลยแล้วกัน อื้อหือ ฟาดหมึกดำแบบกระจุยกระจายแบบลูกซองเลย กัดเข้าไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กระเด็น เอา เอา ยิ้ม เอา ยิ้ม ยิ้มทำไมอ่ะ <laughs> ยิ้มทำไมอ่ะ ถามจริง หืม มีความสุขที่ได้กินฉลามคอแล้วก็สเปิร์มไปพร้อมๆกันนะ ว่าสเปิร์มสิ สเปิร์มธรรมดาไม่ได้ มันแปลกๆนะ สเปิร์มธรรมดา โอเค มา เหวี่ยงครับ อื้อหือ วานสเปิร์มไม่ตายสักที มันจะหนาไปไหนปะถามจริง อื ชุด กัดเข้ามาลูกกระจอก ฉลามหัวค้อนอีกหนึ่งตัวเท่านั้น เก็บหมดเลยแล้วกันนะ โอเค
Sperm whale needs to eat over a ton of food every day.
เอาวาฬสเปิร์มกลับไป ด้วยครับ เฮ้ย
Here in the Gulf,
มันจะเท่าไหร่กันเชียวว่าวาฬสเปิร์ม
mostly hammerhead sharks.
เปิด ulti งัดเข้ามา เปิด ulti งัด อือหือ skill ก็ตายไปดิ เออ ตายยังวะอ๋อตายแล้ว กินครับ กินเนื้อที่มันหล่นล้นลอดออกมา ข้างล่างมีลูกมงเต็มเลยวะ แต่อันนี้มันยังจะเอาเรานะ มันจะหาเรื่องเราเรื่อยๆไม่ได้นะ ดูตัวก่อนน้อง ดูตัวก่อน หัวค้อนนะ ไปไกลๆ เดี๋ยวพี่กินอันนี้ก่อนแป๊บนึง เรียกโผล่มาเหนือน้ำบ่อยเกิน กินแซ่บหลายครับ โอเค quest หลักก็คือการฆ่าฉลามหัวค้อนอีกแล้วกันเลย
Fight another.
มาเลย มีตัวอะไรเฝ้าปะ แบบวานเพชฌฆาตอะไรเงี้ย เอาตัวนี้ก่อน นี่ไงด้านบนครับ วาฬสเปิร์มนี่หว่าเฝ้า ไม่เป็นไร เรา stealth ได้ครับ กินรัวๆเลย แค่สิบตัว มันไม่รู้ตัวว่า ฉลามหัวค้อนของมันที่เลี้ยงไว้มันหายไปแล้ว เฮ้ย วาฬสเปิร์มมา กินไปก่อน stealth stealth ลอบกินไง ลอบฆ่าไง แบบ เหมือน อ่า ขโมยวัวขโมยควาย ป๊าบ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 เยอะจังวะ เปิด ulti ใส่เลยแล้วกัน หืม ติดพิษกันไปรัวๆ แล้ววาฬสเปิร์มเข้ามาสอยครับ วาฬสเปิร์มเข้ามาแจมด้วย ก็ไปครับ ตีเหมือนเดิม ตีบวก ตีบวกปกปากปกปากปกปือปกปกปือ อื้อหือ หวาน หวานเมล็ด เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมแล้ว อ่า ปล่อยหมึก เตะหมึกดำ เตะหมึกดำ หลบมายังไง ยังไง ยังไงสิ เหวี่ยงเข้าไปไง เก็บ เก็บช้ำน้ำใจ ของหมดเลยก็แล้วนะ แถวนี้มันของเยอะอะพี่ ของมันเยอะไง เลี้ยงไว้เยอะๆ ก็เสร็จหมดครับ ไปไหนแล้ววาฬสเปิร์มกู จะหนีไปไหนน้อง อือหือ มา มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย หนึ่งหนึ่งหน่อย เรียบร้อยปะ ยังยังยังอีกนิด อือหือ ปล่อยหมึกไปเรียบร้อย เป็นไง สวยโลนเลย กิน โอเค ไปไหนต่อนะ ไป quest หลัก อันนี้ quest หลักนี่ว่า นี่ครับ quest หลักต่อไป let's go มุ่งหน้าสู่ เบิกเนตร ไปฮะ ฆ่าฉลามหัวค้อนนี้ละสิบตัว let's go มาแล้วจ้า วาฬสเปิร์มจำนวนสองตัว เดี๋ยวเราจะกินแค่ อันนี้นะครับ ถ้ามันมาแจมกับเราก็จัดการเลย เราจะกินแค่ฉลามหัวค้อน อีกหนึ่งตัว ไป ชิวๆครับ เรียบร้อยปะ นี่ไง เฮ้ย อันนั้นคือ quest หลักเหรอ เฮ้ย บอสวะ เจ้าถิ่นวะ เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้มันต้องทำไง ขอจัด ขอเข้าไปเอาลูกงงก่อนครับ เอามันอยู่ด้านบนเหรอ เอานี้ก่อนนะ เกาะกลางน้ำปะเนี่ย เออ เฮ้ย กระดูกอ่อนเสริมแรงคืออะไรวะ
Fishing is similar to regular fishing, but enjoyable only to upper Midwesterners.
กระดูกอ่อนเสริมแรงคืออะไรวะ เราต้องกลับบ้านไปดู โอเค ขออนุญาตไปดูครับแป๊บหนึ่ง
Art can discover the absolute serenity
กระดูกอ่อนเสริมแรงมันคืออะไรนะ
within her soul.
อันนี้ใช่ไหม ต้านทานความเสียหายวะ ตัวหนาใช่ไหม เอานี่ออกแล้วกันนะ ใส่กระดูกเสริมแรง กระดูกอ่อนเสริมแรง ปั๊บ แล้วก็อัปเดตให้ด้วยครับ เต็ม บอกเลยเต็ม เต็มเปี่ยม quest ก็คือฉลามปะทะวาฬ เอาว่ะ ไปดูดิว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียวนะ ไอตัวนี้
For us to explore.
อีกครั้งการล่าฉลามที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ว้าว เหมือนว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ไปฮะ จัดการบอส มาแล้ว
The cetacean assassin,
My God
the sperm whale.
วานสเปิร์ม เวลเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ ขอดูเวลนอน หกสิบกับสามสิบ มันจะเอาเปรียบเกินไปแล้ว เปิดก่อนครับ อืมอืม อืมติดมือครับ อืมลบหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่ไง ไม่ได้ไง ไหวยังไง อืมอืมอืม ฟาดเข้าไป ฟาด ฟาดอะไรวะเมื่อกี้ ยังไง มาครับ นี่ไง หลบ หลบไม่ได้อะดิเขย่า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  ดิ้นดิ้นดิ้นครับ ดิ้นให้มันหลุด อุ้ย มันทำไมมัน ตึงจังวะ คนนี้มาทำไม อันนี้มาทำไม อึ๊บ หลบได้ แต่จะเอาข้างบนนะดิ ไม่ได้ เอา เอาตัวนี้ก็เอาครับ มา ไม่มาแล้ว มันลงมาแล้ว ตาลายนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ติดหมึกสีดำ ดำเมี่ยม ดำชาโด ดำชาโค ชาโดของจริง โอ้ยติด ติด ติดพิษอะดิ ติดพิษอะดิ ยิ่งใส่ไปเรื่อย ยิ่งติด ยิ่งติดอะดิ ยิ่งติดอะดิ โอ้ยโอ้ยทำอะไรวะ กันไปก่อน ไปโดนครับ หืมหืม damage หืม หลบก่อนครับ เป็นไง step โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ย หลบได้ เอ้ย ไม่ใช่ คนละตัว เอาตัวนี้ก่อน ลูกกระจอกก่อนครับ พี่รัวๆครับ เอาลูกกระจอกก่อน กดอัวเราไหม หืมหืมจะตายนะน่ะ จะตายนะ เออเออตัวใหญ่พึ่ง เอาตัวเล็กก่อน มา มา โอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว หลบทัน หลบทัน ตัวเล็กจะตายว่ะ ตัวเล็กจะตาย ตายเรียบร้อยครับ เหลือ เหลือ ไอตัวใหญ่ ไอพี่บึกโอ้โห มันฟาดแรงอย่างวะ หืม ฟาดมาฟาดกลับไม่โกง หืมขึ้นมาทำไมตรงนี้ <laughs> ลงไปด้านล่างไป เอาฉลามมาโกะมาเป็นตะกร้อดิ ขอข้ามหน่อยเออสวย แบบนี้ละของชอบเตะตะกร้อไป damage เท่าไหร่ไม่รู้ใส่ไปก่อน เอามาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมโอ้โหแรงอยู่อันนี้แรงอยู่ขอปะขอได้ปะนี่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 หัวค้อนหัวค้อนมาเป็นตะกร้อให้พี่หน่อยน้อง เตะไปเต็มเต็มโอ้โห damage โคตรแรงเอาอีกซอบปะ
Back in the good old days, the world practically ran on sperm whale oil.
เรียบร้อ ย อ่อนแอ ก็แพ้ไป ว่ะวิวัฒนาการวิ วิ
Now we can only watch them from afar, dreaming of tapping their skulls for all that sweet spermaceti.
วิวัฒนาการใหม่ วิวิทคืออะไรวะ น้า โอเคฮะ มันคือวิวัฒนาการใหม่นะเรือที่ใหญ่กว่า เฮ้ยมันเป็น quest หลักแล้วนี่ว่าไปครับ ไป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 อย่าไปรีรอครับกำลังเข้มข้นเลยต่อเนื่องกันไปเลยครับ quest story ของเราขึ้นไป นาที cutscene ในสามสองหนึ่ง
Pete has a new boat, and from the looks of it,
เวลาตี สี่ พีทมา พร้อมกับเรือลำใหม่
there are several features probably not legal for civilian use.
ดูจากรูปลักษณ์ก็ มีลักษณะหลายๆอย่างแล้วอาจจะไม่ถูกกฎหมายซะด้วยนะสำหรับพลเรือนนะ แล้วซับก็หายไป เฮ้ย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 เล่นของแรงไปเปล่าลุง
So you found me.
นายเจอฉันแล้วใช่ไหม แล้วไงวะ
So what? Pete, I, I don't know what all this is, but it's scaring us.
คุณพีทครับ ผมผมไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้มันถูกต้อง หรือเปล่า
What you gotta be scared about?
นายกลัวอะไร
You a shark?
นายเป็นฉลาม หรือไงวะ
I don't want to, but I, I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
แล้วผมว่าผมมันมัน มันมันไม่ใช่ฉันไม่ต้องการ แบบนั้นนะครับ
You think I'm crazy?
หุบปากไปซะ
I'm the most sane man you ever seen.
ฉันนะ
Look,
อะไรวะนะเป็น คนที่มีสติที่ซี
I didn't get here easy. But when some,
ที่สุดเท่าที่นายเคยเห็นมานะ
some shark
ฟังนะ
take everything I got, I give her the same chance she gave my boy.
ฉันจะ ไม่ ให้ได้รับแบบเดียวกัน
None!
กับลูกชายของฉัน อย่าขัด
Now get the f off my boat
แล้วก็ไสหัวออกไป จากเรือของฉันเดี๋ยวนี้
or I'm gonna do.
มันก็จะฆ่าแกแน่ไม่ได้ยินหรือไง
The f I said?
เอาว่ะ
Hope you got a hunger on! We serving shark etouffee tonight!
หวังว่า นายคงเก็บความหิวไว้นะ เราจะสืบปลาฉลามคืนนี้อะไรวะ หวังว่าพวกนายจะเก็บความหิวไว้ นะ
Pete has built an impressive battleship,
อ๋อคือจะ ล่าเราไปฝากตากล้องเหรอ
but will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
ถ้าฆ่าได้ก็มาครับ สู้กับพีทและโจมตี เรือและเรือโจมตีสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ปรับปรุงใหม่ของเขา ไหนวะโอ้นั่นไงเจ็ดร้อยเมตร มา
I know this.
วัดดีว่าไงสาวน้อย อย่างที่แกเห็นวันนี้ฉันพร้อมแล้วนะสเกลลี่พีท มาพร้อมกับพร้อมดอกว่าโอ้ย
I'ma fix you up real.
มันจะเกินไปป่ะลุง แล้วไม่มีระเบิดโยนลงมาเหรอ ขอระเบิดโยนลงไป ปลาปลาปลานี้ป่ะ ปลาไปตะกร้อได้ปะไปโต้เวลสามไม่ได้เฮ้ยนี่เฮ้ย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 อะไรวะเมื่อกี้ ไม่ทันมองอะดิ เข้าไปเอ้ยนี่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 มันเห็นมันเห็นนี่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  ก็ของเล่นของตัวเองไง มาเลยครับมาสู้กับฉันฉลามตัวนั้นมัน อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยอุ้ยแรงจังวะเฮ้ย ระเบิดติดตามเหรอ โปรปะเนี่ยเฮ้ยโปรซะแล้ว ขอกินอันนี้ก่อนสเกลลี่พีนะ นี่นี่มันติดตามมาเลยครับ เดี๋ยวมันมันเฮ้ย เราฆ่าไปได้ปะ เฮ้ย นี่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 มันหยุดมันหยุด อืมอือเป็นไงล่ะ เฮ้ยมีมีตัวลงมาข้างล่างมีคนลงมาข้างล่างมามาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาอีกปล่อยมาอีกเรื่อยๆครับระเบิดอ่ะ นี่นี่นี่ หักหลบแล้วก็ ฟาดขึ้นไปโอ้โหแรงจัดอันนี้แรงจริง มาปล่อยมาปล่อยมาขอขอนี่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 ลูกนี่ครับลบมาแล้วก็คาบขึ้นไปแล้วก็ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะอืมอืมมาดิมาดิ เราต้องทำลายอันอันนั้นว่ะไฟฟ้าว่ะขออีกสักลูกลุง อันนี้คนอันนี้คนอยากได้ลูก อยากได้ตอร์ปิโดอ่ะ เอาคนก็ได้วะเอาโหฟาดไปดูไม่ได้เล็งว่าจะเล็งเอ่อสายฟ้าว่ะโทษทีนะ ขออีกนี่ไงนี่ไงอุ๊ยเป็นไงหลบ แล้วก็เล็งไปที่สายฟ้าครับ นี่ไงขึ้นไปบู๊เลยเอ้า กำลังเสื่อมเหรอ เออกำลังเสื่อมว่ะ เอากำลังเสื่อมก็มา กำจัดเรือนักล่าสามลำ ได้เลย เปิดอันติมาอย่างนี้โดดขึ้นมาแบบโคตรสูงโดดไปทำไมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเขาจัดไปก่อนครับจัดไปก่อนรัวๆไม่คิดว่ามันจะเรือเยอะขนาดนี้นะ ไม่งั้นไปเอาฉลามกระดูกมาแล้วเซกระดูกไง ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ครับเรามีกระดูกต้านทานอะไรวะ กระดูกต้านทานคืออะไรวะ อัน skill ไหมเออออนแอร์ก็แพ้ไปนะเพิ่งได้มาอะไรครับ รัวๆของเราพร้อมพร้อมที่จะบวก แล้วก็นั่นไง หวานพิษไปครับ ลำหนึ่งอยู่ทางไหนตรงไหนบอกพี่มา เหวี่ยงไปก็ไม่เท่าไหร่นึกว่า ก็ไม่เท่าไหร่ อืมพังไปแล้วเดี๋ยวรีพีทมาเลยลายต่อไปของมึงนะ มามามาตอร์ปิโดมาหลบตอร์ปิโด คาบตอร์ปิโดครับ ไหนวะ คาบไปก่อนโอเค เรืออยู่ไหนวะ เรืออยู่ทางไหนวะ เฮ้ยหมุนมา เอาเรือหาย โยนไปก่อนไม่รู้มันอยู่ทางไหนอันนี้นี่นี่นี่ โอ้ยอันนี้อันนี้ลีลีลีอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวดอกนี้มันมาเร็วเกินไงไม่ได้หลบนี่ไง หลบมา เราต้องเล็งไปที่อันสายฟ้าไหม เออนี่จังหวะนี้ครับโยนไปไม่โดน อุ้ย มันก็ไวเกินเอาคนก็ได้วะมา ฮึบ ตีไปไปมาอีกลูกมาอีกลูกอืมหลบมาฮึบ แล้วก็มาครับ อุ้ยอย่างไส้ไม่โดนว่ะ ไปไหนวะนะ เอาไปเลยครับไปแล้วไปเลย เอาแมวน้ำมา ฟาดใส่ไม่โดนเหมือนกันว่ะทำไมวะ มันไม่ล็อกเป้าอะดิมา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 ขอใกล้ๆแบบนี้เอาเต็มเรือแล้วกันกลางเรือนะ กลางเรือไปเลยโอ้โดนว่ะโดนสายฟ้าด้วยครับเปิดอันติขึ้นมา ฟาดเรือรัวๆ เหมือนจะตายนะลุงพีทเหมือนจะตายนะรอบนี้ รอบนี้ไม่เหมือนโอ้ยกูจะตายว่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 แรงจังวะเฮ้ยขอกินแมวน้ำหน่อยโอเค สะบัดไปก่อนครับ ระเบิดก็ระเบิดครับมาตอร์ปิโดงตอร์ปิโดขอให้บอกครับ เหวี่ยงเข้าไปเรือจะแตกแล้วนะลุงพีท ไม่ลงมาสู้กันตัวตัววะ เลือดมันกับเลือดเราพอดีครับ แบบสูสีมากตอนนี้ มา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 ขอตอร์ปิโดหน่อยอันนี้แหละที่ฉันต้องการหลบมาแบบนี้โอ้โหคาบขึ้นไป แบบว่า เต็มลำเรือ เอาโหลดเฉยโหลดทำไมอ่ะไม่ต่อเนื่องเลย ห้าโมงครึ่ง กูขึ้นมาแล้วเรือใหม่สงครามโลกอะไรกันเล่า หน้าไปก่อนครับ กินแบบกินไปทำตัวแก้แค้นให้แม่ของเรา พูดอะไรไม่ได้เลยนี่เป็นไง หืม ปิดจังไหนหืมลุงพีดเฮ้ยอะไรวะน่ะ จะบอกนั่นระเบิด ให้ช่วงเวลาดีๆมันหมุนไป
I suppose there's a lesson to be gleaned.
ผมหวังว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากมาย จากที่นี่
Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans
บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ การเพิ่มเติม เข้าไปในสภาพ แวดล้อม บนโลกนี้
on a collision course with an environmental apocalypse.
โลกใบนี้ของฝีมือมนุษย์ ได้สร้างหายนะกับสภาพแวดล้อม
But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks.
แต่ สำหรับรายการเดบิวต์ พื้นๆของเรา นี้ ซึ่ง ผู้คนเปลี่ยนช่อง มารับ ฉลาม
So until next fishing season, this is Maneater.
มารับชม ฉลามฆ่าคน และผู้คนฆ่าฉลาม จนกว่าจะถึงฤดูกาลอะไรจับปลาอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทันจบแล้วหรอ จบครับท่านผู้ชม โอ้โห ชาติก่อนกูก็ตายแบบระเบิดเอ้ยรอบก่อนไม่ตายนี่หว่ารอบก่อนรอดมาได้ รอบนี้ตายจริงครับ หรือเปล่าวะ มีเล่นนอกรอบไหม โอ้โหแบบ อะไรวะ ไม่น่าตายครับ เราเป็นฉลามกลายพันธุ์อยู่แล้ว หรือว่าตายผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บอกเลยครับสนุกมากเกมนี้ นี่ไงขอแสดงความยินดีคุณจบเนื้อเรื่องหลักแล้วและสามารถไล่ล่ากินเหยื่อต่อไปอีกได้ แซบเวอร์ อันนี้คือ เล่นมาสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ เต็มร้อยทุกอย่างบอกเลย เวลสามสิบเล่นต่อ ครับเออเล่นต่อได้ว่ะ
The shark has somehow survived the multi-gigajoule explosion.
มันมีอะไรให้ทำไหมกลิ่นไม่ธรรมดาคืออะไรวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรวะ นี่ cutscene เหรอ อ๋อยังไม่จบว่ะ
Hi,
สวัสดีครับ
my name is Trip Westhaven.
ผมชื่อทิป เวสฮาเวน
Recently, I produced the television nature series, Man.
ก่อนหน้านี้ผม ได้ทำสารคดีที่ชื่อว่า maneater
Over the course of filming,
ระหว่างการถ่ายทำ นั้น
the cameras witnessed unprecedented displays of evolution,
เราได้บันทึกภาพมากมาย ที่เกี่ยวกับการวิวัฒนาการและการ
strange mutations never before observed by the human eye.
กลายพันธุ์ที่แปลกประหลาด ในสายตา สายตามนุษย์ที่ ไม่เคยพบเห็นมาก่อน
When I spoke to a prominent marine biologist,
ผมได้สอบถามไปยังนักวิทยา
she claimed it was due to Port Clovis's extreme levels of
เอ่อนักชีววิทยา ที่มีชื่อเสียง เธอให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ ระดับ
radioactivity and industrial effluent.
กำมะถัน
But I couldn't shake the feeling that she was merely trying to placate
กัมมันตรังสี อะไรสักอย่าง แต่ผมไม่หวั่น ไหวไปกับ คำ
What did she mean?
ปลอบ ประโลมอะไรวะ
And why wasn't she telling me?
เรียนรู้เกี่ยวกับ
Then, as if the stars aligned,
ทำให้เธออะไรวะ โอ้โห มันก็ไวเกินกว่าอ่านไม่ทันเนี่ย
former security specialist sat down next.
ระดับ คิวของ รัฐบาล
What he told me would haunt me for the better part of a year
โอ้โห my god
and lead me back to Port Clovis on a dangerous journey through dark secrets,
อันนี้คือเขาจะไป
government cover-ups,
ทำ รายการเกี่ยวกับ
and a clandestine cabal of extraterrestrial elites single-mindedly determined to enforce their will on
เรื่อง ลี้ลับบัว โอ้ นักข่าวที่ไปทำ ลุงพีชหรือเปล่าวะ
Come with me
แน่ เลยวะ
on a quest for the truth.
มาร่วมหาความจริงไปพร้อมกับผม
Truth Quest.
ใน Third Quest Third Quest อะไรวะ อ่านไม่ถูก มันคืออะไร หรือ
Judging by the bull's behavior, she smells
แสวงหาแชมเปี้ยน
If it threatens her apex status, a heated confrontation is inevitable.
แหวกว่ายผ่านวงแหวน อะไรวะ มีเฟซได้ทำเหรอ เอ้ย อันนี้คืออะไรวะ มันเป็น <laughs> เนื้อเรื่องเสริมเหรอ ลองหน่อยไหม ลองลองลอง สักหน่อย สักหน่อย part นี้อาจจะยาวหน่อยครับท่านผู้ชม ผมก็อยากรู้มันคืออะไรวะ
Predator must
ฮะ มัน มันเป็น
the center.
อะไรวะเนี่ย เอ้ย ยังไงสิ มันให้ซ้อมอะไรวะเนี่ย โอ้ my god มันคืออะไรกัน สิบสองวงล้อครับ ยาวไป
She's caught scent of Jormungandr,
อืม
world encircling creature
เล่นๆไปก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
What admirable hustle!
กินไปก่อนขวางทาง จับเวลาด้วยป่ะ อันสุดท้าย อึ๊บ เสร็จสิ้น
The creature has disappeared, probably whisked away by a
ฮะมันมี quest ให้ทำเรื่อยๆเลยว่ะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ อาจจะมี เอ่อ อี พี เสริมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะยาวเท่าไหร่เหมือนกัน แต่วันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม ขออภัยในการที่ เอ่อ อ่านซับไม่ได้นะครับผม ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะฮะ ว่างๆก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ สำหรับเกมที่มีก็ลองไปเล่นนะครับผม มีซับไทยลงให้ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะฮะ หาดูตาม YouTube YouTube ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ